ไปแล้วนะคะ
ม
คือนอกจากว่าจะทำบุญทั้งร้านโดยที่ ทำบุญนะไม่ใช่แค่เจิมอะค่ะทำบุญคือทำบุญนะฮะ
ค่ะ
คือเรื่องฤกษ์มีรายละเอียดเยอะนะคะ คือเลิก ไม่ต้องขอเลิกบวชสึกขึ้นบ้านใหม่ทำบุญประจำปีอะไรไม่ต้องมีฤกษ์เลยค่ะ
อืมค่ะ
อะไรที่มีคำว่าใหม่ครั้งแรกค่อยทำ
ก็เมื่อสักครู่ที่ได้ยินอาจารย์บอกว่าเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือเริ่มชีวิตใหม่อะไรเงี้ยทำให้นึกถึงการสมัยนี้การคลอดคลอดบุตรนะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็จะมี เป็นที่นิยมมากก็คือการการผ่าใช่ไหมคะการผ่านี่ก็จะเห็นเลยว่าคือก็ต้องมีการใช้ฤกษ์กันในการพ่อแม่ก็อยากจะให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมอาจจะต้องไปขอฤกษ์เพื่อที่จะผ่ากัน ก็ก็เป็นชีวิตใหม่เหมือนกันแต่ในขณะบางคนคลอดเอง ก็มีชีวิตใหม่เหมือนใหม่เหมือนกันแต่ไม่ไม่มีฤกษ์อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้กำหนดฤกษ์ให้ลูกอันนี้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะ
ที่ที่พูดเมื่อสักครู่ว่าอะไรที่เป็นชีวิตใหม่คือการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นในทางวัตถุ สภาพแวดล้อมทางวัตถุและบุคคลที่เราจะต้องเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
สมควรมีฤกษ์เพราะที่ผ่านมาเราทำอะไรไม่มีกาลเทศะขอเริ่มต้นใหม่
อืม
ให้มันมีกาลเทศะจะได้รู้อะไรควรไม่ควรไม่ประมาทต่อไป แต่ฤกษ์สำหรับมีชีวิตเนี่ยนะคะมันมีองค์ประกอบอย่างอื่นที่เราไม่สามารถกำหนดได้คือชนกกรรม
ค่ะ
นะคะคือกรรมใดนำมาเกิดกรรมใดเป็นเครื่องอุปถัมภ์กรรมใดเป็นเครื่องมาตัดรอนกรรมใดที่ทำให้กรรมนั้นยิ่งหนักขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เรียกว่าอุปีลิกกรรม
ค่ะ
อาจารย์กลัวมากเลยค่ะในการที่จะบอกว่าใครมาขอฤกษ์ผ่าเนี่ยกลัวจะเป็นอุปริอุปีลิกกรรม ซึ่งถ้าเราพูดง่ายๆนะภาษาหยาบก็คืออัปรี
หนูกำลังนึกถึงคำนั้นอยู่
<laughs> นะคะ
ค่ะ
ก็คือ ชนกกรรมนำเขามาเกิดน่ะเขาต้องได้เกิดในสิ่งที่เขาจะได้เป็นซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นเป็นกรรมดีกุศลหรือเป็นอกุศลหรือเป็นอุปถัมภกหรือเป็นอุปปีลิก
ค่ะ
เราไม่แน่นะคะ หรือเป็นอุปัติฆาตกรรมมาเกิดอะไรยังไงก็คือคือเราไม่รู้และการที่ให้ไปเนี่ยเราจะไปตกอยู่ในกรรมอันไหนเป็นผู้ที่ให้ไปเนี่ยคือเราไม่สูงส่งขนาดนั้น
อื ม
คืออาจารย์จะไม่กล้าให้นะคะเพราะว่า เด็กจะเลือกเวลาเกิดของเด็กเอง
ค่ะ
เราเป็นมนุษย์เราไม่มีหน้าที่นะสมมุติว่าคุณหมอให้ลงว่าเกิดเวลาไหนคุณเอาดูความพร้อม
อืม ค่ะ
มีคนมาส่งไหมนะสตังค์พร้อมนะคะมีห้องพร้อมมีอะไรทุกอย่างคุณหมอพร้อมคุณหมอวันนั้นคุณหมอผ่าตัดประมาณสิบรายเราขอแทรกเป็นหนึ่งรายไอ้อย่างนี้น่ากลัวแล้วคุณหมอว่างไหมคะเอาเราคนเดียวเลย
อืม หนูสงสัยค่ะเก้าโมงเก้านาทีช่วงกว่าจะออกจากบ้านรถก็จะติดมากช่วงนั้นถ้าทุกคนเลือก
อ่ะคือคือเด็กจะเลือกไม่ใช่เด็กจะเลือกคือเด็กที่เลือกเวลาเกิดหมายว่าตามกรรมของเขาเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เวลามันเลื่อนออกไปเอง นะคะเช่นว่าคุณหมอบอกอ่ะคุณหมอลงมาเอาไปตรวจคนไข้เข้าฉุกเฉินมามาถึงเราสมมติว่าเลิกเก้าเก้าเนี่ยนะคะมันเป็นสิบเก้าเนี่ยแล้วคุณจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะคือมันจะทำยังไงล่ะนั่นอย่ากำหนดเลยค่ะเด็กจะเลือกเวลาเองเราก็เขียนไปว่าคุณหมอพร้อมเวลากี่โมงอ่ะเก้าก็เก้า คุณหมอสามารถวันไหนที่คุณหมอดูแลหนูได้คนเดียวเอาวันนั้นนะคะเพราะจะได้ดูแลเรานั่นคือกาลเทศะใช่ค่ะ
อืม เต็มที่เลยค่ะ
แต่พอถ้าเราเลือกเองแล้วอ๋อวันนั้นผมมีผ่าตัดสี่ราย อ่ะเลิกดีเราขออีกลายหนึ่งเนี่ยมันน่ากลัวนะคะ แล้วคุณหมอเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นั่นคือ อาจารย์จะไม่ให้นะคะคือคือกลัวเรื่องกรรมนี่แหละค่ะ
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดเราให้ไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นอุปีลิกกรรมเนี่ยนะคะแล้วเด็กมีอะไรขึ้นมาเรา
อ่า
นะคะ
อืม
หรือเกิดเป็นอุปติหมายว่าพอเขาอุบัติขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาอะไรขึ้นมาจากกันไปตอนนั้นอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการชดใช้กรรม
อืม ค่ะ
เรา
อืม
นั่นคือคือฟังแล้วคุณโยอยาก
น่าน่ากลัวค่ะ น่ากลัว
เพราะมันเกี่ยวกับกรรมเข้ามาซึ่งไม่มีใครกำหนดได้ไม่มีใครบอกได้
ค่ะ
นะคะเป็นสิ่งที่แบบนั้นไม่กล้าค่ะคือบอกจะคลอดวันไหนดีจะไปผ่าหมอ เอาความพร้อมแล้วกันคุณหมอกำหนดยังไง คือชีวิตเราเกิดมาในมนุษย์โลกแล้วมันขึ้นอยู่กับกรรมมือเราไปฝากกับใครตกอยู่กับใครเราก็มีความเนื่องกันตรงนั้นนะคะ
อืม
อย่าเอาเรื่องนี้เข้าไปเกี่ยวเลยนะคะ
ที่อาจารย์พูดเลยทำให้นึกว่าน่ากลัวมากเหมือนกับที่อาจารย์บอกเหมือนกับเราเป็นใครไม่กล้าขนาดนั้นที่จะไปยุ่งกับกรรมของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่มีเหตุมีผลนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ให้ได้หมดทำอะไรได้หมดต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไร นะอย่างให้กับชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นใหม่สภาพแวดล้อมทางวัตถุและบุคคล แต่ชีวิตใหม่ที่ถือกำเนิดมานี่ไม่ใช่แล้วนะคะพุทธองค์ทรงตรัสถึงการกำเนิด
อืม
อะไรก็ตามที่พุทธองค์ทรงกล่าวถึงเนี่ยอาจารย์ไม่กล้า
ค่ะแล้วก็และสมมติถ้ามีบางคนซีเรียสนะคะอาจารย์ถึงขนาดต้องการเลิกผ่าตัดไส้ติ่งอะค่ะจำเป็นมากไหมคะอาจารย์
คือไส้ติ่งเกิดมาแล้วนี่มันจะมีดวงชะตาไหมล่ะคะ ถามคุณโยมันไม่จำเป็นนะคะคือคุณหมอพร้อมเมื่อไหร่คุณหมอบอกให้ผ่าก็ผ่า
เอา ค่ะเอาไปก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
นะคะ อ่าทีนี้ถ้าถามบอกว่าผ่าแล้วจะปลอดภัยไหม และอาจารย์บอกไม่ปลอดภัยแล้วแล้วหมอบอกต้องผ่าเนี่ยคุณไม่ผ่าคุณตายเอาไงล่ะคะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคือยังไงก็ต้องบอกว่าปลอดภัยถูกไหมคะไม่ต้องถามดีกว่ามั่นใจเลย
อืม
นะว่าคุณหมอบอกให้ผ่าก็ผ่า คือทานโทษนะคะอย่างอาจารย์ไปหาหมอไม่เคยดูฤกษ์ หมอให้ไปก็ไปนะหมอจะผ่าก็ผ่า
ค่ะ อืม
นะคือขนาดของตัวเองนั้นไม่เคยดูเลยคือ หมอมันคงซีเรียสแล้วล่ะที่หมอบอกอย่างนั้นน่ะใช่ไหมคะคือเราจะมาดูอ๋อยัง
ค่ะ ดูเลิกเดี๋ยวก่อนอีกสามเดือนได้ไหม
ปีหน้าเลิกดีอะไรเงี้ยเราตายก่อนอะไรเงี้ยนะคะไม่ดูดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืมทีนี้อาจารย์คะอย่างเช่นสมมุติในประวัติศาสตร์นะคะเราก็เคยอ่านหนังสือใช่ไหมคะว่าก็จะมีการรบกันอ่ะไทยกับพม่านี่แหละค่ะที่เห็นกันชัดๆเราก็เชื่อว่าพม่าเองเขาก็คงจะต้องดูฤกษ์มาใช่ไหมคะเราก็ต้องดูฤกษ์ไปนี้พอมีการรบมันก็ต้องมี ฝ่ายที่แพ้แล้วก็ฝ่ายที่ชนะฝ่ายที่แพ้หมายความว่าเราได้ฤกษ์อ่อนมาไหมหรือว่าเขาได้ฤกษ์แข็งกว่าเราไหมหรือว่าคนให้เก่งไม่เก่งเหมือนกันยังไง
ขงเบ้งบางทองนะคะได้ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดที่ปรึกษาทำไมบางทองถึงแพ้ขงเบ้ง
อืม
เพราะไม่ละเอียดเท่าไม่รอบรู้เท่าวิชาไม่ถึงกัน
ค่ะ
การรบกันทั้งสองฝ่ายมันเป็นการรบกันระหว่างโหหรือที่ปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็ให้นายไปไปแสดงบนบนกระดานให้ดูนะคะ
อืม
คือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าของใครมีมีวิชาที่มากกว่ากันทั้งที่เรียนมาคนเดียวกันเนี่ย
เห็นภาพ ค่ะ
มันมีได้ที่หนึ่งที่สองและได้ที่โหล คนทางนี้ได้ได้โหระดับไหนมาใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าเอาแต่เรื่องชนะ แล้วฤกษ์มรณะเนี่ยดูหรือเปล่าว่าเป็นมรณะฝ่ายไหนหรือมันตกอยู่ที่เราด้วยชนะตอนต้นมรณะตอนปลายหรือฤกษ์ที่เป็นมรณะเนี่ยไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามได้ไหมมันเป็นหลักวิชาที่ลึกซึ้งมากอะค่ะ
ค่ะ อืม พูดถึงฤกษ์นะคะอาจารย์มีแต่ฤกษ์ดีๆที่เราคิดว่าจะทำนู่นทำนี่ก็จะเป็นสิ่งดีใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นไปในทางอกุศลนะคะอาจารย์อย่างเช่นขอเลิกไปปล้นได้ไหมหรือว่าเลิกประหารหรือว่าอาจจะเปิดสถานบริการอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยจำเป็นไหมคะฤกษ์
คือถ้าเป็นฤกษ์นี้เป็นอวิชชาไปแล้วอะค่ะคือฤกษ์ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นไว้ ฤกษ์งามยามดี
ค่ะ
สำหรับสิ่งที่งามและสิ่งที่ดี แม้ถ้าเกิดมันไปในสิ่งไม่ดีทุกอย่างจะดัดเข้าสู่สิ่งที่ดีงามอันนี้มีประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
โทรมาขอฤกษ์บอกมีฤกษ์ดีๆไหมบอกไปทำอะไรเปิดกิจการ เขาเปิดกิจการเถื่อนนะคะ
อืม
พอเปิดวันนั้นตำรวจจับ
อืมค่ะ
นะคะ เขาก็มาถามว่าทำไมอาจารย์ให้ฤกษ์แล้วตำรวจจับคุณทำอะไรอ่ะ ค้าของเถื่อนนะก็เลยบอกว่าว่าอ๋อฤกษ์มันบังคับให้มันดีเพราะว่าไม่ได้บอกนี่คะว่าเป็นฤกษ์งามฤกษ์ไม่งามยามไม่ดีจะให้ฤกษ์ไม่งามยามไม่ดีไปแต่ถ้าเกิดอย่างนี้คือต้องให้ฤกษ์อะไรก็ตามเนี่ยทำอะไรมันจะดัดเข้าหางามและดี
อืม ดี
และเป็นมงคล
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรอย่างนี้อย่าขอฤกษ์ดีกว่านะคะ แต่ว่ามันมีอยู่ฤกษ์หนึ่งในทางหรือว่าอย่างการทำการค้าบางอย่างที่เป็นทางโลกมากๆโลกิยะมากๆมันมีอยู่โลกหนึ่งคือเทสาตรี มีฤกษ์เดียวนะคะ คืออันนี้เนี่ย มันก็ไม่เรียกว่ามงคลแต่เป็นฤกษ์เข้าๆออกๆหมายความว่ากิจการนั้นมีฤกษ์ที่ทำให้มีการเข้าๆออกๆและหมายถึงกิจการก็ขึ้นขึ้นลงๆด้วย
อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจเรื่องฤกษ์กันนิดนึงนะคะ
อาจารย์คะในเรื่องของฤกษ์นี่มีรายละเอียดมากทีเดียวนะคะแต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วยังไงต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องของฤกษ์ยามยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะแต่สำหรับวันนี้รายการสร้างบ้านสร้างสุขหมดเวลาลงแล้วค่ะต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ